เออ นั่นแหละ ขา นะ
Three,
ยกขาไป
two, one.
ขึ้นมาแขน ขึ้นมา ขึ้นมาแขน ขึ้นมา วาง ง่ายๆตัว
การล้มถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของการต่อสู้ป้องกันตัว
พร้อม ไป
ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่าหรืออาวุธก็แล้วแต่
ขึ้นมา ทำ
การล้มจะเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยให้เกมเราเปลี่ยนนะครับ หรือว่าพลิกสถานการณ์ได้สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูการล้มในลักษณะ ก็จะมีทั้งการล้มไปด้านหลังนะครับ
ขึ้นมา
เพื่อ ป้องกันในส่วนของนะครับ แนวกระดูกสันหลัง
เด้ง
และก็ในส่วนของหัวท้ายทอย
ขึ้นมา
นะครับ และการล้มไปด้านหน้า
แกจากหน้าอกลิ้นปี่
นะครับเพื่อให้เท้าเนี่ย
ตั้ง ลง
ช่วยลดแรงกระแทกเมื่อถูกฟาดในลักษณะล้มไปด้านหน้า
วาง
เหมือนกับตัวอย่างที่เราได้ดูนะครับในช่วงแรกของต้นคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นการล้มลักษณะนี้ฝึกไม่ยากครับ ก็เพียงแค่
แขนปึ๊บ
ล้มไปด้านหลังและเซฟในส่วนที่มันสำคัญ และล้มไปด้านหน้าโดยใช้ขาช่วยเพื่อ
อีกทีนึง
ลดแรงกระแทกนะครับ
show off เลยปึ๊บ เด้งเอาใหม่ อีกทีนึงเด้งตัวขึ้น จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามา หัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้